สวัสดีครับทุกทุกท่าน วันนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ อีกประมาณสิบนาทีเราจะไปกินอาหารเช้านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เมื่อคืนอิ่มมากกับแบบหมูกระทะอะไรเงี้ย ก็หลับดีครับ วันนี้ก็มี มีแบบมีเรือเต็มไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรกินบ้าง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุดไปเตรียมทำกิจกรรมนะครับ โอเค ก็กิจกรรมวันนี้ก็จะประมาณว่าเราจะไปดำน้ำกันนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างนะ หรืออาจจะพักผ่อนนำอัธยาศัยเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุด ไม่สิไปแบบไปอาบน้ำล้างหน้ากันก่อนดีกว่าเนาะไปมาแล้วครับ เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่อาบน้ำนะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปกินข้าวแล้วก็จะกลับมาที่ห้องไม่ต้องอาบน้ำหรอก คิดว่าจะมาแบบมาเปลี่ยนชุดเป็นชุดว่ายน้ำเฉยๆเนาะ แต่ตอนนี้อากาศเย็นอยู่ เดี๋ยวใส่เสื้อแจ็คเก็ตนิดหน่อยละกันนะ อ่ะก็เดี๋ยวมาทะเลใส่เสื้อแจ็คเก็ตแปลกๆเนาะ ไม่ มันไม่ได้เป็นแจ็คเก็ตแบบนั้น ไม่ได้เหมือนตอนไปลาวอ่ะ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบบเสื้อสีดำอ่ะที่เราใส่กันเมื่อวานนะ นั่นแหละคิดว่าจะเอามาประยุกต์ดูนะครับ อ่ะตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเช้ากินนะครับผม ไป โอเค ตอนนี้นะครับ พร้อมไปกินอาหารเช้าแล้ว แต่เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าอาหารเช้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราพักห้องกระปังหาครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราบอกว่าปะการัง ห้องปะการังอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีห้องสปอนด้วยที่เป็นฟองน้ำ ห้อง starfish ก็คือปลาดาว ปลาดาวนะ แล้วก็จะมี อ่า นางเงือกนะครับเอ้ย โอ้ย โอ้ เก้าอี้ตัวใหญ่มาก โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงเวลาที่เราจะต้องลงเรือไปดำน้ำกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารับเสื้อชูชีพ แล้วก็ไปดำน้ำกันนะครับ ตื่นเต้นมาก โอเค ของน้อง ได้เสื้อชูชีพมาแล้ว โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาลงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวไปดำน้ำกัน เย้ อ่ะตอนนี้เรือกำลังสตาร์ทนะครับ
ครับที่ด้านหลังเลยครับผมเห็นบอก ลงเลยนะครับ กับทางลงเลยครับผม
เรากำลังจะดำน้ำครับ ฝึกน้ำตรงนี้ลึกมาก เดี๋ยวแต่ไม่ต้องกลัวครับ เรามีเชือกชูชีพ
ครับดำน้ำลงเลย
เรากำลังจะดำน้ำครับ ฝึกน้ำตรงนี้ลึกมาก เดี๋ยวแต่ไม่ต้องกลัวครับ เรามีเชือกชูชีพ
ครับดำน้ำลงเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมาทำกิจกรรมที่เรียกว่าการพายการพายคายัคครับทุกคน ซึ่งบอกก่อนนะครับ ว่าเราเป็นคนที่พายคายัคไม่เป็นคนคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาลองพายกันดูสักครั้งนะครับ
น้ำใสมาก
ใช่น้ำใส น้ำใสแบบน้ำใสฝุดๆนะครับ โอเค แม่ไม่พายแม่เป็นผู้โดยสาร เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องถือกล้องโอเค โอ้อ้าวน้ำมันเริ่มตื้นแล้วอะโอเค
ไปพายตรงๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปอ้อมตรงนู้น
อ่า
อ้อมตรงนู้นน่ะ เออเริ่มเป็นแล้วใช่ไหม
เริ่มเป็นแล้วครับ มีเรืออยู่ตรงนั้นด้วย
อืมถ้าน้องอยากไปซ้ายต้องพายขวา อยากไปสะขวาพายซ้าย
อ๋อโอเค ต้องไปในทางตรงกันข้ามเนาะ เป็นแรงมัน
ฝ่ายตรงกันข้ามกัน ถ้าเราสมมติว่าเราอยากจะไปฝั่งนู้น เราก็ต้องพายฝั่งฝั่งตรงกันข้ามฝั่งซ้าย ไอ้ตรงนั้นก็ปักธงเหลืองไว้ทำไมอยากเข้าไปเหรอ อาจจะมีหินหรือเปล่าตรงนั้น
ไม่รู้
ไป
ไป ตอนนี้เราเริ่มเข้าเขตคลองแล้วนะ ตรงนั้นมีต้นโกงกางด้วย ป่ะ คายัก
ตรงที่ อืม
เฮ้ยย้ายไปเกยต้นโกงกางแล้วกันนะ
ไม่ได้มันปวดแขนแน่นอน เนี่ยเดี๋ยวเวลาขาจะคืนเรามาคืนตรงนี้ก็ได้
บรรยากาศดี
มันก็มาตรฐานแบบนี้แต่ป้าไม่คิดว่าป้าตัวใหญ่เกินมันไม่เหมือนกัน
ดูสวยน้ำก็ใส ตอนนี้เริ่มเข้าเขตคลองแล้วนะตอนนี้
นี่บ้านตรงนี้มีอย่างนี้ด้วยปะ อันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่
เออบ้านจองวันนี้แถมฟรีนะ
ไม่ใช่
บอกไม่ไม่น่าใช่เอาแค่ขาไปใส่ ซึ่ง ในตอนนี้เนี่ย เราก็เริ่มเข้าใกล้คลองขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวหยุดก่อนครับหยุดก่อนผมต้องการตรวจสอบระดับน้ำทะเลไม่ใช่น้ำ
มันไม่ลึกมันเป็นชายเลน
โอเครบกวนหยุดก่อนนะคะ หยุดพายก่อนนะคะ ฟึบฟึบ วัดไม่ได้ทันที อ่ะ มันน่าจะหยุดแล้วแหละ โอ้ ประมาณครึ่งไม้พายได้
เนาะพายไปถึงสะพานนั้นนะ
เออปะ อย่าให้มัน
อู้นี่ป่าตรงกลาง
เกยต้นโครงการแล้วกันนะครับ น้ำเชยชมโครงการ สบายมากเลยเนาะคลิปนี้ ไม่ต้องทำอะไรมาก มือสั่นนะทำไมอ่ะ หมดแรง อ๋อใช่งั้นก็หยุดพายก่อนก็ได้เราไม่ซีเรียส
อ่ะพักให้มันลอยก่อนก็ได้
นะครับ จำได้อะตอนที่เราไปเกาะกูดครั้งแรกแล้วน้องทำเรือลูกล่มอะ
อืม
เออในห้องเรา เราจะเป็นห้องที่เท่าไหร่
อันนี้ปิดได้ยัง เดี๋ยวไปตัดเอง
เรียบร้อยเริ่ม อุ้ยดูดิปลาเต็มไปหมดเลย
โอ้
เฮ้ย
เห็นไหมคะก็นี่ไงไอ้ตรงบริเวณที่เป็นน้ำกร่อยอ่ะเขาบอกว่าจะอุดมสมบูรณ์มันจะมีแบบปลาเล็กปลาน้อยอ่ะมันจะ
อ๋อใช่ จะมีปลาเล็กปลาน้อย
ถือกำเนิดเกิดขึ้นที่นี่
อ๋อเข้าใจเอาเลี้ยว
เพราะ
เลี้ยว เรา เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ่าถ้าเลี้ยวก็ซ้ายช่วยกันซ้ายอย่างเดียว
โอเคไป
อุ๊ยบ้านตรงนี้ไว้ดีจังเลย
ไว้
ดูสิน่ารักจังเลย ซ้ายอย่างเดียว
ลุย
ไปชนเรือก็ ซ้ายก่อนซ้ายก่อน
เริ่มเชื่ออีกแล้ว
ใช่ น้ำกร่อยและเป็นป่าชายเลนแบบนี้มันมีความสำคัญเพราะว่า ปลาเล็กปลาน้อยมันจะแบบว่าเป็นที่ฟักตัว
นั่นไงเรือ
นึกออกไหมคะ ปลามันจะฟักตัวมันจะเติบโต
นั่นไงเรือที่เรานั่งมาน้ำคายักก่อน
ใช่ค่ะใช่
เราจะลองเข้าดู นี่ไงห้องเรา นี่คือห้องเรา อึ๊บ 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 นั่นคือห้องของเรา
เห็นดีๆอย่าให้เรือคว่ำเพราะแม่ถือโทรศัพท์อยู่
ใช่อย่าดีกว่า เออเราทำไมไม่รู้ว่านั้น
อืม แต่วันนี้ที่
ให้เรากระโดดลง
ให้มันนั่งชิว
โอ้ พบเห็นพบเห็นวัตถุ
ตรงนั้นเรือคายักเรือตรงไหนลองดูตอนนี้นั่นน่ะตรงนั้น
เออ จะกลับไปจอดฝั่งทะเลหรือจะขึ้นตรงนี้
เดี๋ยวไปจอดที่ทะเลเลยดีกว่า
ไปฝั่งทะเล ไปก็ขับไปตรงทะเลอีกรอบ
ที่เราติดต่อเขา
เออ
นี่ข้างหลังเราดูเรือคายักเราเอง